สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มารับฟังกันวันนี้นะคะ วันนี้กดชานะคะนำเพจธรรมะดีๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เรื่องวัฏสงสารหรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะคะ วัฏสงสารหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สังสารวัฏ ก็คือสังโยชน์คือเครื่องพัวพันเครื่องผูกรัด หมายถึงเอากิเลสที่ผูกคนไว้กับวัฏสงสาร มีด้วยกันสิบอย่าง มีสักยะทิฏฐิเป็นต้น พระอริยะบุคคลเมื่อละสังโยชน์เป็นลำดับจนหมดก็จะเป็นพระอรหันต์ สังสารวัฏ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆเชิญรับฟังคลิปสั้นๆนี้นะคะ เชิญรับฟังค่ะ
สัตว์ทั้งหลายผู้ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏอันอุดมด้วยทุกข์นานับประการ ยังขึ้นฝั่งแห่งพระนิพพานไม่ได้ แยกออกเป็นห้าชั้น เพื่อง่ายแก่การเข้าใจดังนี้ หนึ่ง อบายภูมิทั้งสี่เป็นที่อยู่ของสัตว์ผู้ไม่ประพฤติตนอยู่ในศีลจิตใจปราศจากความเมตตากรุณาไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย สอง มนุษย์ภูมิ คือภูมิสำหรับสัตว์ผู้มีศีลห้ามาเกิด แม้โลกอันประกอบด้วยธาตุสี่นี้จะมีเปรตอสุรกายเดรัจฉานอยู่ด้วย แต่เพราะมนุษย์เป็นใหญ่จึงเรียกโลกนี้ว่าโลกมนุษย์ สาม เทวภูมิ คือภูมิสำหรับสัตว์ผู้มีศีลห้าประพฤติตัวอยู่ในกุศลและมีธรรมของเทวดาคือหิริโอตตัปปะ ละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อผลแห่งบาปกรรมประจำใจ เรารู้จักกันดีในชื่อโลกสวรรค์ สี่ พรหมภูมิ คือภูมิสำหรับสัตว์ผู้ชำนาญทางฝึกจิตให้สงบ ถ้าสงบอยู่ในฌานที่เป็นรูปเรียกว่ารูปฌาน ถ้าสงบอยู่ในอารมณ์ที่ไม่มีรูปเรียกว่าอารูปฌาน เป็นที่อยู่ของสัตว์ที่เป็นอริยะ คือปัญจสุทธาวาส ที่เหลือทั้งหมด เป็นที่อยู่ของสัตว์ปุถุชน ห้า อริยภูมิ คือภูมิสำหรับเป็นที่เกิดของอริยบุคคลผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้ว ถ้าเป็นอริยบุคคลโสดาบันหรือสกทาคามีก็ไปเกิดได้ทุกภูมิยกเว้นอบายภูมิ แต่ถ้าเป็นอนาคามีบุคคล ย่อมไปเกิดที่พรหมภูมิชั้นปัญจสุทธาวาสอย่างเดียว